สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านมาตรง นายดกเห็นโดรนกำลังพ่นยานา หลวงฟุ้งอยู่ก็เลยแวะ ทำคลิปมาฝาก ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
เจ็ดสิบ
ไกลยังไป
แปดสิบไล่เนี่ย
แห้ง
อ๋อขั้นตอน อันนี้เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เติมอะไรแบต
แบตครับ
แบต
<laughs> มันไกลฮะ
แบตแบตนี่คุ้มคุ้มเรียกไง
เอ่อสองสองรอบ
สองรอบ
ครับ
ลูกนึงอ่ะ
รอบครับ
ชาร์จนานบ่แบตนี่
สิบห้านาที
อ๋อชาร์จเร็ว
เรื่องกับปัญหาหน่อยที่ให้
เออ เอาแบตมากี่ลูกเนี่ย
หกครับ
โอ้โหเยอะเหมือนกันเลย
ดูไอ้เข็มชาร์จแบตเขามีพ่อมันนะเห็นว่า
อ่า ของกัปตันอีทอยู่บ้านแสนขัน ตรงทางไปบ้านแพะ ท้ายๆบ้าน ว่า
ดูไก่เขายังใส่ได้ที่หมอเต็งนั่นที่ดี
นี่ นี่แล้วของ กัปตันอีท
นี่เป็นป้ายโฆษณาของกัปตันอิท
อ่าพูนไปแล้วโดรนไปอยู่โน่นแล้ว
นี่เป็นเบอร์ติดต่ออิ๊ดแสนขันกัปตันอิท
มีหน้ามาพร้อม <laughs> เจ้าของเตรียมยาอย่างเดียว
ยาตัดตัง
<laughs> สตางค์ต้องอย่าลืม
เอายากระตังโยนไว้แล้วก็ไปนะ
อัตราอัตราไล่ละกี่นาทีอ่ะ
มัน มัน มันบอกว่าได้อ่ะไล่นึงมันก็ ห้านาทีมั้ง
อ๋อ
ประมาณว่าถึงห้านาทีอ่ะ
ยังกระสิบไล่นี่ใช้เวลากิบประมาณเท่าไหร่
สามนาที สิบไร่ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงนึง
ครับ
อืม
อ๋อกระเจ็ดคิดเท่าเดิม
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู
เราดูว่ากัน
เดี๋ยวไปดูหน้าจอ
ก็อย่าบวกกันแต่ว่า
เอาดูหน้าจอกัน
อันนี้จะเป็นเส้นวิ่งของตัวโดรนนั่นแหละ สีน้ำเงิน
เนาะถ้ามันหู้พิกัดเต็มก็หน่อยหน่อยดิถ้ามันเต็มเนี่ยมันเต็มหมดได้เหรอ
เออครับ อ่า อ่าอ่าเนี่ยเป็นเส้นวิ่งของมัน
แล้วตัวตัวโดรน
โอ้ยคุยเลย
ไอ
เออ
จะก็คุยเลยแม่เจ็บแล้ว
ตัวลูกศรเหรอตัวโดรนคือ
ครับ
วะ
ตัวลูกศร
อันนี้ก็เอออันนี้ก็เป็นกล้องของมันกล้องหน้ามัน
อ๋อมัน
นี่เป็นกล้องหน้า
อันนี้แอปพลิเคชันของมันเองอะของโดรนนะ
อ่าครับเป็นแอปพลิเคชันของ แม็ก Drone ครับ
อ๋อมันสลับหน้าจอ toggle จอใหญ่จอเล็ก
ครับผม อ่าฮะ
อ๋อ เออหา screen record สลับจอแบบนี้บ่มีเลย
เออ เออค่ะ
อ๋อเครื่องปั่นไฟมาชาร์จแบตพร้อม
อ่า
อ๋อมันสลับ toggle ได้อ่าตัวโดรน
เนี่ย นี่คือตัวโดรนจะเป็น พิกัดตัวโดรนจะวิ่งครับจะเป็นลูกศรมา
ไปเปลี่ยนเอาตัวอักษรอ่า
แถวนี้ก็เต็มแล้วหมดแล้ว
เลย
พ่นพ่นยาตาม
นะเนาะ
ครับอีก
เส้นที่วางไว้
เอ่ออีกรอบนึงครับอีหมด
เออ
นะฮะ
อืม
น่า
อ๋อถึงต้นต้นไม่ได้ขึ้นเขียวหมดเลยอ่ะ
ครับ
อืม
น่า
ครับผม
เออกลับไปซ้ำไหมกลับไปซ้ำไหม
นะฮะ
เออ
อ่าบินกลับแล้ว
อ่าเว้ย ท้ากระท้า
กลับแล้ว
บงอคนพ่นยา
งอแล้ว
ครั้งหนึ่ง
ประมาณสองไร่ฮะถ้าไซส์เต็มถังเลยนะแต่ว่าไปไกลขนาดนี้มันแบกน้ำไปก็คือแบตมันอีโบพอเขาก็ใช้แค่ประมาณไร่น้อยๆไร่นึง
ได้สองไร่
อืม
ประมาณห้าลิตร
หกลิตรห้าหกลิตรครับ เนี่ยถ้ามันหมดมันก็จะนิ่งอยู่งั้นมันก็ทำอะไรละ
อ๋อมันบดบดเดินเลยเหรอถ้ามดนะอ๋อโอเค
เออ บ่เดินเลยละ เออเขาต้องเรียกมันกลับ
เออ <laughs> หมดแล้วนิ่งแล้วไม่ยอมทำงาน บ่มีของบ่มีของ
<laughs> บ่มีของไม่ไป
บ่มีของบ่ทำงาน
เออบ่มีของก็บ่ไป
ต้องอาม่ากินนี่เนาะ
ไม่นิ่งไงนะ
แล้วแต่เราตั้งโปรแกรม
ต้องอาม่ากินมาทำงานนี่ไง
ประมาณสามร้อยเมตรนะจะมันบินได้
อืมอืม
เนาะ
เออ
เรามาทำงานนี่อาม่าไม่กินได้ปะไหน
ฮะ
อาม่ากินไม่ได้
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้บ
อืม
มันบชอบมาว่ามันชอบตังค์มั้ง
อันนี้มันชอบตังค์
<laughs>
ไม่รู้โดน
อันนี้เจ้าของนาเจ้าของนาชื่ออะไรก่อ
หนึ่ง
เจ้าของนา อ่าตรง อันนี้พิกัดตรงมะม่วงต้นนายดกคือตรงนี้นายดก <laughs> เอาเลยเริ่มเลย
ดูรถให้เราได้ดื้อไปแล้วดื้อ
อ้าว
ให้รถเข้าไปก่อนก็ได้
อ่าอ่าไปเลยนะไป
<laughs> มาดูกันมาดูกัน <laughs> ซูมไกลจัง
พ้นเอา กระปีกแปรคือดูแปรมันออกกระปีกนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
ไม่เป็นไรให้รถมาเลย
มาแล้ว
หัวนี่นะที่เขาว่ากระสือเขียวที่ท้าลูกปจิต
ดูนะ <laughs> เจ็ดกิโลโดรน เจ้าของโดรน
อ๋อแบตสำรองมี
กัปตัน.อิ๊ด
สามสี่
รับ ฉีด
ห้าตัว
พ่นปุ๋ยยา ด้วยโดรนการเกษตร <laughs> เปลี่ยนแบบอีกแล้ว
มันไปไกลเนาะต้องเปลี่ยนบ่อยๆแบบแล้วมันร่วง
ต้องเช็คดูหัวซีดใหญ่เนาะ ตันเนาะ
ถ้าตังมันอีบอกอยู่เนี่ยหน้าจอ
เอาขึ้นจอได้อ่ะ
ครับบอกขึ้นเลย
เออขอท้าไว้ก่อน ท้าท้า
เขาค่อยตันแล้วครับผมเปลี่ยนหัวซีดไปหมดละเป็นหัวซีดใหญ่ไปหมดละ
ห้องนาก็ไปนี่มันคงยอดดักนาเขานาเขาเนอะ
อันนี้อันนี้
ห้องน้ำว่ามัน
นี่เจ้าเจ้าของนาชื่ออะไรก่อ แกะ
ฟุ้งครับ
ฮะ
ฟุ้ง
ปุ้ง
ครับ
ปอปา
ฟุ้งฟอฟัน
อ๋อฟอฟันฟุ้ง ของนาลุงฟุ้ง
แต่แล้วมันหมดตรงไหนมันก็ไปที่เดิมมันนะครับก็บ่ต้องทำอะไรกับมันละ
นี่มันมองไม่เห็น
อืม
สะท้อนแสง
มันสะท้อนแสงกลางวันไม่ค่อยเห็นนะ
เอาไป
นู่นนะ ไกล สามร้อยเมตรสองร้อยเก้าสิบเมตรตอนนี้นะที่มันบินอยู่
อืมอืม
ระยะของมันนะ แต่ว่าถ้าเกินห้าร้อยเมตรก็บ่ฮับแล้ว
อ่า
อ่าฮะมัน บ่ค่อยเห็นตัวโดรนเรา control มันบ่ค่อยได้เวลามันอุบัติเหตุเลยขึ้นมานะ
อืม
ครับ
โดนพ่นยา
กี่ไร่ หกไร่ต่อหลาย
หก
แต่เราเดินไปฮับสัญญาณเก็บ
ครับมันก็เชื่อ อันนี้ห้าไร่เลี้ยวไปแล้ว
อืม
ก็เสีย
หกไร่
ไร
บ่เห็นแล้วอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่มุมพุ่น
เออหนามันซอกเข้าไปพุ่นไหม
อ๋อ
ตั้งตั้งตั้ง
หมอต้องไปอยู่ที่พุ่นมันบังบ้านเขาอะ
เขาตั้งไว้
คืนไปไปถึง
อืม
มันบังคืน
ใครไม่เคยดู
มาละ
ตั้ง อืม โอ้สบายเลย
อ๋อ
เรียบร้อย ทางข้างพุ่นเขาบินเก็บให้เดี๋ยวเขาไปดึงสัญญาณพุ่นเอา
นี่เป็นป้ายโฆษณา เห็นตามข้างทางก็เป็นเบอร์โทรติดต่อของกัปตันอิด คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ